โย่เดนโลกาวเคอมคิอโวันโขับเาขับเาดซาโโีไปวิไวิโฮเนเต้าโฮเดเตาโฮเดเ้าโฮเยอะโเยอโฮเยโฮเยอวจะข่ชาร์ล์าสตเจรเยะโฮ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 โอเคว่าขนงวัน้วน้อวับนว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 เซบิอนเซบินอวเซบิเราัน้งบอลดอสบอลดอมบอลดอมบอลดดตตัวนี้ขับน้อเดน้ออเดวนี้ขัน้อแลุกีสโอทคลุอีสอันเดนแจ็คอีสอนเด চাব কি চাও এইবা বকি চাও বকি চাও পইচাৰ পবিতা বকি চাও এইবাৰ লোক চাও দিম চাওক লোক চাও দিম โอ้พ uh ี่ชู่วัดเสาดิ้มเดาเสาดิ้มเดาทีเดียวเสาดิ้มเดาทีเดียวเสาดิ้มเดาไอที่เขาตีเสาที่เขาตีเสาแทงหัวน้อยที่เขาตีเสาฝ่าี้ฝ่ีออนเดือเสาลงมาอออเดือเสาฝ่าี้หเยอะฝ่ายนี้หวเยอะออนเดือเสาอออเดือเสาโหเยอะโหเยอะขึ้นิวโหเยอะขึ้นมิวด้นด้นเปลี่ยนด้นเปลี่ยนโหโหเยอะขึ้นิวด้นเปลี่ยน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 ด้นเปี่ยนด้นเปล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 

พีู่วาน้อยแซนหออมีออนมีออนมีนีออนนีอปักแม่มาดีพีสไปมีเวันเดอปีกขับนอตขับน็อตแอรวันเดอรีขับนอโอเียโจดอนบอลรถเดือบอมฝักยูแม่ขับนอตที่ขับน็อตขับนอตคลิปคิปลิปินคิปคิคิโวากินนอตไอวกินน้อกินอยอวนเดอรน็อตไปมีอวคนสุดขั้นเธอนี่ทางเวสวันโวยบอโวยบอโวยวันโวยบอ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 โ ิวเดียววิสัคิวเดียววิสัขับเสาไปขับเสาขับเสาลุกเสาวิสัยอาลุกเสาวิสัยเกณฑ์เสาเสาเสาวิสัยไปโฟพีทูไปเสาวิสัยเสาวิสัยเสาวิสัยออยมีออยมีออยมีอันโโหียโโหียโโหียโจวไวอยู่ล็อตอ่เดบอตบอตแม่ขี้มีอยู่โโหียโโหียโว่เดือดเสาโว่เดือดเสาโว่เดือดโโหียเดือดโโหียโโหียโโหียโว่เดือดไปเดือดโโหียโโหียโโหียแต่โซ่อยู่ขี้มีแต่มาโว่เสาอันโว่เดือด

โอยโยโ้ยคังาคังต้าคังโอยโอ้โหยอ้ยมด้ยโหยโอ้ยโอยโวายอยู่ฟักกิ้งด่นพี่เดอรบอมอแมนทีเดียน้อยเนาะได้บันไใกล้ได้ลอตเด็กฟังก์กิ้งดนโอ้ทุกคนลงแถบทุกคนในเกมลงแถใหมหมดหรอมมีหรไม่มีหอกหน่ยครับมีโลคัสป่ะอันนี้โลคัสไม่มีมีต้นไม้มีต้นไม้รับได้โอ้โห ปกิคิดได้หของเขาเตอร์ให้ดีสประเด็นมันดีแบบมันมัมันมันพุ่งขึ้นไปเนสองเลยเดี๋ยวเยโอ้โหเจ้โรยเจ้โปรยเดี๋ยวพูนใส่เดี๋ยวพูนใส่เดี๋ยวเป็นคอร์สอแทงดูเขาอีกหน่อยอแทงดูเขาอีกหน่อยมันอ่อนหรือเปล่ามพือการอยู่ักูที่โอเคเดี๋ยว่เดี๋ยวชาร์จรถเดไปยิทชารรถไว้ทีหนึ่งโอเคถ้าได้ต้องเล่นอะไรแค่ลูกขวาลูกยาวไปลูกไปลลูกขวาไกลที่เขาได้ปะรอรอมันเลยโอเครออย่าโกยเยอะะโกยเยอะยะ โยตอนลอสูบีลูกบอลไม้พีลูกบอลไมพีลูกบอลไมแสมทกคนลงแข็งให้หมดนะทีี้มีแต่แบตเมาสอเเรเจี๊ยบเจียเจียมรวบเฮ้ยเจเตรียมรวบมันเดี๋ยวเมันมันขึ้นน็อตมันมันจะสุดโอเคโคคำนี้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 รี่

ご飯におい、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 おい、 快逼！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 快 ที่พี่บอลเขอยู่ข้าวบอลเขาไหลไปดิถ้ามันเหยียบเข้ามาไม่ึงทับไม่ไงที่สบายกับผมที่ดว่ี่ับไับไปับไับไั